คนวันนี้จิตแรงวาจาศักดิ์สิทธิ์ แช่งใครคนนั้นก็เป็นอย่างนั้น แถมเป็นคนที่มีเซนส์แรงมาก กราบบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้มินยู channel ด้วยนะคะ
เพิ่นไปถ่ายทางพู้นแหน่
สำหรับวันนี้นั้นเป็นเรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ คนที่เกิดวันพุธ เผยดวงทายตามวันเกิด ว่าคนที่เกิดวันใดเซนส์แรงกว่า จะศักดิ์สิทธิ์คำพูดดีได้ดี พูดชั่วได้ชั่ว แช่งใครคนนั้นก็เป็นเช่นนั้น ขอคู่รักก็สามารถมีคู่แท้มิตรแท้ได้ ทั้งยังต้องมีดวงด้านนารีอุปถัมภ์ คนที่เกิดวันพุธด้านความรัก ความรักของคนที่เกิดวันพุธนั้นจิตอธิษฐานแรงนะคะ คนที่ยังไม่มีคู่ตั้งแต่วันนี้อาจมีใครเข้ามามองเรา เข้ามาสนใจ เวลาเราทำบุญให้ตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้เจอมิตรแท้คู่แท้ เราสามารถเจอได้ เพราะคนวันนี้จิตแรง และเป็นคนพูดจาอะไรวาจาศักดิ์สิทธิ์ด้วย เช่น แช่งใครคนนั้นก็เป็นอย่างนั้น และเวลาชมใครคนนั้นก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ส่วนคนที่มีคู่รักอยู่แล้ว อาจจะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน เพราะว่าต่างคนต่างงานเยอะ หรืออยู่ๆก็ไม่อยากคุยกัน เพราะฉันก็เหนื่อย เธอก็เหนื่อย แนะนำหาเวลาว่างให้ตรงกันบ้าง คนโสดให้ไหว้พระแม่อุมา พระแม่รัศมี พระแม่กวนอิม ให้ไปขอคู่กับท่านได้ หรืออะไรที่ติดขัดให้สวดมนต์ถวาย ใช้ชีวิตเราจะคล่อง คนในวันนี้เป็นคนมีศีลมีธรรมพอสมควร เป็นคนมีคุณธรรมและมีศีลด้วย ด้านการงานค่อนข้างประสบความสำเร็จ สำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศ หรือธุรกิจกับเกี่ยวกับความงาม จะมีชื่อเสียงขึ้น จากคนที่เคยเงียบๆก็จะดีขึ้น และคนที่เป็นผู้ชาย มีดวงนารีอุปถัมภ์ด้วย ติดต่ออะไรกับผู้หญิงจะค่อนข้างประสบความสำเร็จ ส่วนคนที่หางานให้ติดต่อกับผู้หญิง คุณจะได้งานจากผู้หญิง และถ้าใครทำงานและรอลุ้นตำแหน่งอยู่ ตำแหน่งนั้นมีโอกาสเลื่อนขึ้น คนวันพุธจะได้โชคจากผู้หญิง ส่วนคนที่เป็นผู้หญิงอยู่แล้ว ก็ให้เข้าหาคนที่เป็นผู้หญิงที่มีอายุมากกว่าคุณ เอาเป็นว่าการงานดี ตำแหน่งกำลังจะเคลื่อน คนหางานอยู่กำลังจะได้งาน เพราะผู้หญิง การเงินคนในวันนี้ ระวังโดนโกง เราไม่โดนคู่รักของเราก็โดน แม่เราก็โดน พ่อเราก็โดน หรือคนรอบตัวเราโดยเฉพาะ ระหว่างคนโกง ระหว่างโดนโกง ระหว่างโดนเอาเปรียบ คนเอาเปรียบโดนหลอกโดนโกงเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นคนใจอ่อน มีเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นมนุษย์ สิ่งที่อยากให้ทำคือ ชำระหนี้สงฆ์บ่อยๆ ห้าบาทสิบบาทตามที่ตู้ และทำบุญสังฆทาน เสร็จแล้วบอกให้ไปผ่อนกรรมที่ข้าพเจ้าเคยคดโกง เคยเบียดเบียนผู้ใดมาในอดีตชาติ ถึงปัจจุบัน ทำให้โดนโกงโดนหลอกบ่อย ทำให้เจอคดีความบ่อย ขอส่งผลเป็นอโหสิกรรม และก็หมดเงินไปกับญาติพี่น้องเยอะ เดี๋ยวคนโน้นคนนี้เข้ามาขอเงิน ตั้งแต่วันนี้เราก็จะรู้สึกแย่
ลองไปถ่ายทางพู้นแหน่
ตัวเราก็ให้รักสุขภาพ จะรู้สึกตึงๆ ปวดหลังปวดไหล่ปวดแขน และคนวันนี้ลองสังเกตดูนะคะ จะมีอุบัติเหตุจากความซุ่มซ่าม เดี๋ยวก็ชนโน่นชนนี่หรืออะไรมาชนเรา เพราะฉะนั้นระวังอุบัติเหตุซุ่มซ่ามของตัวเอง แต่ไม่ใช่อุบัติเหตุใหญ่นะคะ อาจจะเป็นเจ็บตรงนั้นปวดตรงนี้ นิ้วล็อก แต่ก็ไม่ได้รุนแรงอะไร เพราะดวงของคุณได้เจอกับยาดีหมอดีเสมอ ท่านผู้ฟังคะ พูดเรื่องวาจาศักดิ์สิทธิ์แล้ว อย่างที่ติดตามหลายๆท่าน คงจะทราบถึงอานุภาพของวาจาศักดิ์สิทธิ์กันดี เรามีวิธีฝึกวาจาศักดิ์สิทธิ์มาแนะนำ ตามคำโบราณที่สืบทอดต่อกันมา ผู้ใดที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ ผู้นั้นจะกล่าวได้ว่าคำพูดใดออกไปย่อมกลายเป็นจริงทั้งหมดทั้งมวล เรามักจะกล่าวว่าผู้ที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ คือผู้ที่มีบุญญาธิการ เป็นผู้ที่มีบารมีมาก แต่ใครจะรู้บ้างว่าผู้มีบุญญาธิการเหล่านั้นสำเร็จวาจาสิทธิ์ได้อย่างไร ท่านเหล่านั้นเขาฝึกกันอย่างไร วิชาของหลวงปู่ดูนั้นมีมากมายหลายอย่าง ล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์และเป็นสิ่งที่เรียกว่าบุญญาฤทธิ์ หลวงตาท่านเคยได้บอกไว้ว่า ความว่าเคยไปถามพระร่วงอยู่เหมือนกัน ว่าท่านฝึกวาจาศักดิ์สิทธิ์อย่างไร ท่านบอกว่าต้องมีสัจจะ เช่น ตั้งสัจจะอธิษฐานเอาไว้ ว่าภายในสามเดือนจะพูดเฉพาะความจริง และเมื่อพูดหรือรับปากสิ่งใดออกไปแล้ว ก็ต้องทำอย่างที่พูด เช่น บอกไปก็คือต้องไป ไม่ใช่พูดกลับไปกลับมา เอาแน่เอานอนไม่ได้ ถ้าตั้งสัจจะแนะนำว่าช่วงแรกนั้น ยังไม่ต้องกำหนดระยะเวลา หรือเอาน้อยๆก่อน เช่น สามวัน เจ็ดวัน จากนั้นก็ให้เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆตามกำลังของเรา ตั้งสัจจะอธิษฐานแล้ว ต้องทำให้ได้ ถ้าทำไม่ได้เนี่ยกำลังตกนะ หลวงตาเคยตั้งสัจจะอธิษฐานไว้อย่างหนึ่ง แต่ทำไม่ได้ต่อมา หลวงตาก็เลยตั้งใจใหม่อีกครั้ง คราวนี้เอามันสองเท่าไปเลย ให้จิตมันเข็ดหลาบ ข้าพเจ้าขออนุญาตขยายความที่หลวงตาท่านกล่าวไว้นิดหนึ่งนะคะ ที่บอกว่าถ้าตั้งสัจจะแล้วทำไม่ได้ให้ตั้งใหม่อีกสองเท่า หลายคนอาจจะงง ดังนั้นขอยกตัวอย่าง แต่ถ้าเราทำไม่ได้กำลังใจก็จะตก คราวนี้มีวิธีแก้อยู่คือ ให้ตั้งสัจจะสองเท่าไปเลย เช่น คืนนี้และคืนพรุ่งนี้ เราจะมีสันติ คือ ให้จิตมันหลาบจำ ตื่นเช้าขึ้นมาปุ๊บให้อธิษฐานกับพระร่วงหรือหลวงปู่ดู หรืออธิษฐานกับพระอริยเมตไตรก็ได้ อธิษฐานกับท่านว่าข้าพเจ้าขอฝึกวาจาศักดิ์สิทธิ์ วาจาที่ข้าพเจ้ากล่าวออกไป จงเป็นความจริงทุกประการ หลังจากนั้นก็ให้ตั้งรักษาคำพูด พูดเฉพาะในสิ่งที่เป็นความจริง สิ่งไหนไม่เป็นความจริงก็อย่าไปพูด และเมื่อพูดอะไรออกไปแล้ว ก็ต้องทำให้ได้อย่างที่พูด เช่น ถ้าเราบอกว่าจะไปก็คือต้องไป ไม่ใช่โลเลเลาะแหละกลับไปกลับมา เราจะเห็นได้ว่าวาจาศักดิ์สิทธิ์ก็คือบุญญาฤทธิ์อย่างหนึ่งเหมือนกัน หากผู้ใดทำได้ก็อนุโมสาธุด้วยนะคะ วาจาศักดิ์สิทธิ์นี้มันจะเป็นประโยชน์กับเราในวันข้างหน้า ไม่ว่าผู้ใดจะปรารถนาสิ่งใดก็ตาม
ต้องไปถ่ายทางพุ่นแหน่
จะช่วยในการสร้างบารมีได้อย่างแน่นอน ขอให้อธิษฐานตอนเช้าทุกวัน ส่วนผู้ใดที่ฝึกสำเร็จเมื่อนั้น หลวงตาท่านกล่าวว่า เราเป็นอาจารย์ของตัวเราเอง จะสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับตัวเราเอง ค่ะท่านผู้ฟังคะหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอขอบคุณคุณอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟัง จงมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่น ดั่งความปรารถนา มินยู channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากทางช่องนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังและติดตาม สวัสดีค่ะ